เอาเลยครับผมกลับมาอยู่กับ The Ultimate Red Zone Movie Boss กันเหมือนเดิมนะครับผมต้องบอกเลยว่าแม่งโหดขึ้นเรื่อยๆครับจนผมแทบจะไม่ไหวอยู่แล้วนะครับผมแน่นอนว่าด่านนี้นะฮะเราก็จะเจอกับทางด้านของเจ้าจาเนมบ้านั่นเองนะครับโอ้โหคือแบบ <laughs> เก่งเหลือเกินนะครับจาเนมบ้านะครับด่านสุดท้ายนะครับจะเป็นสีเหลืองนะครับก็แนะนำว่าให้เอาตัวละครประเภทสีแดงติดไว้ในทีมด้วยนะเพราะว่า แน่นอนว่าถ้าเอาสีอื่นไปอ่ะโดยเฉพาะถ้าเราเอาสีนะสีม่วงป่ะเราน่าจะแตกเลยนะครับบอกเลยว่าน่าจะตีแบบบ้านไหม้แน่นอนนะก็แนะนำเป็นตัวละครสีแดงนะครับเอาติดทีมไปด้วยนะครับแต่จริงๆคือเอาตัวอะไรก็ได้ที่มันแบบ มันหนาๆเนาะ เพราะว่าแม่งคือเราโดนอ่ะเรามีสิทธิ์ตายสูงมากๆเลยนะครับผมก็ ความสามารถของจาเนมบ้านะครับในด่านสุดท้ายอ่ะมันก็ดูเหมือนจะแบบไม่ค่อยเก่งนะถ้าดูโดยรวมเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะแต่ ความสามารถอันตรายอยู่นะมีการสลับลูกแก้วอะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็ต้องระวังดีๆนะครับผมมาก็ โอเคเดี๋ยวเราไป เล่นเลยดีกว่านะครับว่าในสถานการณ์จริงมันจะเป็นยังไงผมไม่มั่นใจว่าบอสมันเป็นจาเนมบ้าสีเหลืองหรือสีม่วงนะเพราะเท่าที่ดูอ่ะเหมือนกับมันแปลงร่างได้ไงมันอาจจะเป็นสีม่วงก็ได้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรสีเหลืองผมก็พอมีติดทีมก็เดี๋ยวไอเทมเดี๋ยวขอเปลี่ยน เป็นเติมเลือดดีไหม ผมรู้สึกว่าเติมเลือดดีกว่าเนาะผมขอเปลี่ยนเป็นเติมเลือดดีกว่านะครับเพราะว่าเรามีสิทธิ์ตายสูงไง คือแบบว่าเนาะขอเติมเลือดดีกว่า safe สุดนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม
さあ行きましょう。
โอเคครับเหมือนเดิมนะฮะก็ขออนุญาตเปิดเพลง <laughs> เหมือนเดิมนะครับผมโอเคมา โอเคโอ้ยตัวแข็งเราขึ้นมือนะครับผมไปเลยละกันนะครับโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะมึงลิงก์อะไรของมึงเนี่ย โอเคตัวแท้งขึ้นมือนะครับแล้วก็ลุยเลยละกัน คือถ้าตัวแท้งขึ้นมือเนี่ยโอกาสที่เราจะ ถล่มทลาย damage มีสูงมากนะครับ มันป้องกันซิลไหมอะถ้าไม่ป้องกันซิลนี่คือ2 turn นี่สบายใจนะไม่โดนถ้าไม่ตายแน่นอนครับ ป้องกันไหม โอ้ยมันป้องกันนะครับเพื่อนโอเคแบบโอ้ย7 ล้าน โอเค จื้อเข้าไป มา กระทืบ โอ้โคตรถึกอะ <laughs> โอ้ย ถึกโคตรนะ โอ้โหทำให้ตาย3รอบติดนะครับสำหรับโกจิต้านะฮะ เฮ้ยมันไม่ทำให้ตายใส่ผมเลยว่ะ แปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว โอเค ยังไงเราผมคิดว่าเรายังคงต้องเอา7ปีไปแท้งนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าเราจะเจอ ถ้าไม่ตายตอนไหนครับอย่างน้อยถ้ามันยังแท้งได้ไงถูกไหม7ปีมันยังมีการ์ดออแอทแทกใน turn แรกไง มันก็น่าจะโดนไม่เจ็บไง นี่ขนาดจะโดนไม่เจ็บวะเนี่ย ติดขี้หน่อยเพื่อน <laughs> ติดขี้หน่อย มันได้อย่างงี้ดิโอเค ติดขี้หน่อยไว้ติดขี้หน่อยนั่นแหละมา อุ้ยโกคูผมมั่นใจในโกคูตัวนี้อยู่แล้วเลยว่ามันจะไม่เป็นบ่อนะครับ <laughs> มันค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะ ต้องไงล่ะ โอ้โหเอาเรื่องกันว่ะ โดน 20,000 นี่ขนาดโกคูนี่คือ top meta ของผมอยู่เหมือนกันนะตัวนี้โดน 20,000 เลยเหรอมันแข็งแกร่งเกินไปว่ะ นี่แค่ร่างแรกนะเนี่ย โอเค เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับผม มีลางสังหรณ์นะครับว่าจะโดนท่าไม้ตายนะครับ โอเค โอเค เบต้าการ์ดออแอทแทกนะแต่ไม่รู้ว่าการ์ดจะติดหรือเปล่านะครับ นี่ไงล่ะ ไปดิ เฮ้ยมึงไม่ทำให้ตายหรอมึงจ่านะ ไปขี้เร็วเอาให้ตายไปตัวนึงก่อนเร็ว อีกทีนึงสวยครับเรียบร้อยจบครับร่างแรกโอ้ยถือว่าสวยงามนะไม่โดนถ้าไม่ตายเลยไอ้นี่มันใช้ถ้าไม่ตายเป็นไหมวะเนี่ย หรือว่ามันอีกตัวหนึ่งแสดงว่าอีกตัวหนึ่งน่าจะจัดเต็มกับเรา มาครับตัวนี้แหละปัญหาเลย โอ้โหไม่มั่นใจว่ามันจะแปลงร่างเป็นสีเหลืองไหมนะเพราะว่าดูผมไปดูข้อมูลมานั่นงานมันแปลงร่างได้ครับเพื่อนๆสวยแล้วโอเคไม่เป็นไรกูแปลงก่อนแล้วกัน โอ้โหมันแปลงร่างได้กันเพื่อน สวยแล้วแล้วผมบอกผิดตอนแรกไงบอกให้เพื่อนๆอะไรนะ เอาไอ้นี่อะไรนะเอาตัว <laughs> ขอโทษด้วยนะครับบอกผิดนะ จริงๆควรจะเอาสีเหลืองมานะ ไหวไหม ไหวนะผมว่าไหว ชนะ4นะเว้ย ชนะ4อ่ะเอาดิ โหงามไส้นะเพื่อน คือถ้าเกิดหลอดที่ของมันน่ะแปลงร่างได้นะครับอันนี้ต้องระวังเลยนะ มันสามารถแปลงร่างได้นะว่าหลอดมันขึ้นเรื่อยๆครับ เอาแล้วไง คือต้องลุ้นให้โกคูติดถ้าไม่ตายสัก2ทีอ่ะถึงจะแข็ง โอ้โหเวรแล้วโกคูติดถ้าไม่ตายรอบเดียวเพื่อน ยังไงเท่าไหร่โอ้โห 20,000 โอเค หลอดฟูลี่ของมันมีครึ่งหลอดเองนะโอ้โหแล้วสีเขียวหมดเลยเดี๋ยว เฮ้ยแปลงร่างเลยโอเคนะครับแปลงร่างไปให้หมดเลยนะฮะ ไปครับ มีท่าไม่ตายไหมโอเคมันให้ท่าไม่ตายตัวสุดท้ายครับ <laughs> เอาไปแทงก่อน คิดว่าไหวไหม ต้องถามว่าคิดว่าตายไหม ผมใช้เลือดเติมแล้วกันไม่อยากตาย <laughs> ไม่อยากตายนะครับ ขออนุญาตเติมเลือดนะครับผมไม่อยากตายครับผม มา อย่างน้อยก็ save ตัวเองฮะ 7,300,000 เพื่อน เพื่อเป็นความไม่ประมาทนะเราต้อง save ตัวเองไว้นะฮะ โอ้แต่เราต้องยอมเสียสละตำแหน่งของโกคูก็อตออกไปนะคือตัวแท้งด้วยนะ แหม โอ้โหโคจิต้าตีไม่เข้าเลยเดี๋ยว กระสุนวงจักร <laughs> โอ้กระสุนวงจักรไม่เข้าเลยอะ มาทำไมตายมา เลือกเข้าไป เลือก ลด damage โอ้โหดีมันแปลงร่างแล้วครับ นั่นไงโอ้โหแปลงร่างจริงด้วยครับเพื่อน คือมันแปลงร่างใช่ไหม ผมไม่ใช้ท่าไม้ตายนะเธอนี้มันไม่ใช้ท่าไม้ตายใส่เราเลยนะก็โอเคครับถ้ามันไม่ใช้ใส่อย่างนี้ก็ตามนั้นเลยครับ ถ้านายไม่ใช้ใช่ไหม นายก็จะโดนฉันบอกเลย มา ผมกินไอเทมอยู่นะแน่นอนว่าไม่เป็นไรแน่นอนครับ พยายามให้เจ็บตียิงท่าไม้ตายใหญ่ให้ได้นะเพื่อจะลบ action ของบอสเห็นไหม พยายามเลยครับตรงนี้ผมว่าจุดสำคัญเลยเอ้ยมันหลบได้ด้วยเหรอ ไอ้บ้า โอ้โหโกงจังล่ะ มีหลบด้วยเพิ่งรู้นะว่ามีหลบด้วย โอ้โหเบต้ายังตีไม่เข้าเลย อย่าหลบนะ มันแหละโดน ไปเลยแต่ขี้ อีกทีนึงสวยงามครับ อย่าหลบนะอย่าหลบนะ โอเค โอเคครับผมเรียบร้อยครับโอ้โหเอาตี3รอบสวย หลบไหมไม่หลบแล้วทรงนี้ สวยงามครับ โอเคเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วนะฮะ โอ้มันบล็อกการหลบโอเคหรือว่าบล็อกการหลบนะ โกคูแปลงร่างไหม โอเคครับเอา ให้ถ้าไม่ตายก่อนนะลดเลือดมัน โอเคครับ ใครตัวหนาสุดอันเนี้ยโอ้โหมีตัวเดียว ตัวหนาสุดในทีม <laughs> คือเก็บลูกแก้วรุ้งให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ครับเพื่อที่จะมีโอกาสในการหลบ ขอไอเทมแล้วกันนะ <laughs> มีสิทธิ์ตายสูงเลยผมเสียวนะฮะ ขอไอเทมแล้วกันนะ โอเคที่เหลือก็พึ่งดวงนะครับเพื่อน หลบไหมเอ้ย ยังไงโอเคสวยหลบได้ ตายไหม7,300,000โอ้โหเขียวมันหลบเหมือนกันนะเมื่อกี้ โอเคสวยงามครับ อย่างนี้ปุ๊บ เอาสิมาดิมาดิ โอ้โหมึงหลบโจยจังอะ หลบเยอะจังล่ะ มึงหลบโคจิต้ากูไม่ได้หรอกบอกเลย หลบไม่ได้หรอกเฟ้ย turn ต่อไปมันจะกลับไปเป็นสีม่วงเหมือนเดิมนะฮะ โกคูเอาหน่อย turn ต่อไปเราน่าจะยิงถ้าไม่ active skill ได้นะน่าจะชนะแล้วนะ turn ต่อไป ผมว่า turn ต่อไปเราน่าชนะเลยครับ โอเคครับ จบไหม นั่นงานเรียบร้อยครับจบครับผมก็ขอดูแอนิเมชันการยิง Active Skill สวยๆของโกคูซูเปอร์โกจิต้านะไม่ใช่โกคูซูเปอร์โกจิต้าละกันนะครับไปครับปิดสวยๆครับผม เอา กดผิด <laughs> กดผิดอันครับเพื่อน โอเคไม่เป็นไรนะฮะแม่ มันต้องกดไปออฟไอ้บ้า ช่างมันแล้วกันนะครับผมก็ถือว่า <laughs> ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ The Ultimate Red Zone Movie Boss นั่นเองนะครับผม ในส่วนของด่านที่เท่าไหร่ว่าลืมนะครับถ้าจำเป็นบ้านนี่รู้สึกจะเป็นด่านที่6นะครับด่านสุดท้ายก็แน่นอนนะครับเราจะเจอกับสุดยอดตัวละครก็คือโบลี่ซึ่งได้ข่าวว่าแม่งโหดบรรลัยเลยนะครับผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะผ่านไหมเนาะก็ เดี๋ยวคงอัดคลิปให้ดูเหมือนเดิมแน่นอนนะครับก็ ผมว่าจาเนมบ้า เหมือนจะง่ายกว่า โบแจ็คนะครับผมความรู้สึกส่วนตัวนะผมโบแจ็คแม่งดูโกงๆยังไงก็ไม่รู้ครับเพราะไอ้โบแจ็คมันมีล็อกตัวละครอ่ะ ผมเลยมองว่าแม่งเก่งนะ นะครับผมก็ลองดูละกันนะครับผมเอาไปประยุกต์ใช้กับของเพื่อนๆได้เลยนะครับคีย์แมนก็เหมือนเดิมครับโกคู ไอตัวสีเขียวอะโกคู EZA แล้วก็7ปีแม่งไปทุกทีมต้องมีนะครับผมเนาะก็เอาว่าเหมือนเดิมแล้วใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม